เสียงอีสานเกิดดราม่าอีหยังเอาผู้ใดบ่ฮู้มาฟังผู้ใดฮู้แล้วก็คอมเมนต์ให้สาวเนยได้ฮู้หลายกว่านี้แน่คือถามว่ารู้ไหมก็พอจะทราบๆดีว่ามันเกิดประเด็นอะไรขึ้นนะคะก็ทราบแหละว่ามันคือประเด็นหลักๆเลยประเด็นก็คือเรื่องของคุณแม่จักจั่นดาวไพรค่ะทุกคนนะต้องขอขออนุญาตเอาชื่อแม่มาพูดในคลิปนี้นะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจสำหรับคนที่งงแล้วก็อยากให้คนที่มีความคิดแบบเนี้ยอะเศร้าเศร้าคิดเศร้าคิดนะคะคือเวลานี้มันเป็นเวลาอะไรพรุ่งนี้เนี่ยเออวันจันทร์เนี่ยที่ยี่สิบเนี่ยวันจันทร์เนี่ยก็คือมันเป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องแบบอ่ะเลิกร้องไห้เลิกเสียใจกลับมาเข้มแข็งในการสู้งานต่อแล้วเขาสูญเสียคนที่สำคัญในวงไปขนาดเนี้ยจะไม่ให้เขาร้องไห้เลยหรือจะไม่ให้เขาเสียใจเลยหรือยังไงนะคะอีหยังเอามันมันเป็นอย่างมันจังดราม่ามันจังอยากดราม่าคักแท้ในกลุ่มสาวเนยเห็นเลยแล้วพอมีดราม่าปุ๊บเหล่าศิลปินยกตัวอย่างที่พี่แป้งออกมาโพสต์ทุกคนมาโพสต์นะคะขอเวลาเราหน่อยเรื่องของความรู้สึกนะมันมันบอกกันไม่ได้นะคะคือมันก็มีบุคคลปริศนาท่านหนึ่งนะคะออกมาโพสต์ประมาณว่าอ่าในเรื่องการทำโชว์โชว์คุณแม่จักรจันทร์ทำไมไม่มีหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างคือบ่มีสิตัดโชว์คุณแม่ออกเลยบ่ประมาณนี้นะคะจากที่สาวเนยไปสืบสาวเล่าเรื่องมาถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่เราจับใจความได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็โพสต์โพสต์นั้นน่าจะได้มีการลบออกไปแล้วเพราะว่าทัวร์ลงจอแบบเอียกเลยนะคะแล้วโพสต์แรกที่สาวเนยไปเห็นคือโพสต์ไหนหรอคือโพสต์ของทางอ่าแอดมินหมอลำอ่าหมอลำสตอรี่นั่นก็คือพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตออกมาโพสต์ก่อนแล้วก็มีคนออกมาโพสต์ตามเรื่อยๆแล้วก็มีพี่แป้งออกมาโพสต์ด้วยถึงประเด็นนี้นะคะคือพี่โอ๊ตบอกว่าเอาจริงๆนะคือเม้นไม่ทันเม้นโพสต์นั้นไม่ทันบอกว่าบางทีก็เกินไปนะทัศนคติต้องคิดลบขนาดไหนในขณะที่ทุกคนโศกเศร้าเสียใจแล้วคุณเรียกร้องนะคะอ่าไม่ดูเวล่ำเวลาคณะอื่นเขาทำได้แต่อ่าคณะตัวเองเนี่ยทำไมทำไม่ได้อืมแล้วก็เข้าใจว่าเป็นเพื่อนร่วมงานปะอย่างพี่วิเนี่ยทำงานมาสามสิบเจ็ดปีคุณคิดว่าพี่วิจะร้องออกไหมคิดหน่อยนะคะยิ่งแม่นกน้อยยิ่งแล้วเลยเมื่อไหร่ที่อ่าเมื่อไหร่ก็ทำได้หรอกนะคะคิดหน่อยยิ่งอยู่ในบ้านนะคะยิ่งต้องคิดทุกคนประคอง move on ทำงานแสดงให้ลื่นไหลไม่หยุดร้องไห้ออกมาก็ดีแล้วนี่ยังคิดอยู่เลยต่อไปอีกหลายๆปีเขาน่าจะมีช่วงเมดเล่ของแม่ในวันที่เขาพร้อมกันแล้วก็เข้มแข็งเพื่อเป็นการรำลึกบรมครูนะคะแล้วก็แต่แล้วตอนนี้ช่วยให้กำลังใจมากกว่านะคะหรือว่าเป็นการแบบออกมาสนองความต้องการของตนเองทำให้มันเกิดดราม่านะคะอย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้คนนะคะก็คือมีความคิดได้แต่ว่าเพราะว่าตัวเองน่ะไม่มีหน้าเลยจะพูดอะไรก็พูดนะคะในการที่โพสต์นะคะช่วงหัวใจของทุกคนตอนนี้มันบอบบางมากๆประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ เพราะมีคนหนึ่งในบ้านฮักก็มีการโพสต์เหมือนกันนะคะ บอกว่าฟังนะ อ่ะ ฟังนะ โชว์ของแม่เย็นเนี่ย หรือแม่จักรจันทร์ดาวไพรเสียงอีสานเนี่ย ยังไม่สามารถทำขึ้นได้ในตอนนี้ ด้วยความไม่พร้อมหลายปัจจัย หนึ่ง ด้านจิตใจของบุคลากรที่เคยร่วมงานกับแม่เย็น ให้พวกเขาได้มีความเข้มแข็งด้านจิตใจก่อนนะคะ สอง ณ ตอนนี้ยังไม่เสร็จงานด้านพิธีการบำเพ็ญกุศล อ่ะ ของแม่ ทำให้เสร็จงานก่อนนะคะ ค่อยว่ากัน สาม เราต้องเทคแคร์ความรู้สึกของแม่นกเป็นสำคัญนะคะ ให้แม่ได้เข้มแข็งสักก่อน เพราะว่าแม่นกน้อยก็คือร้องไห้แบบโอ้โห สายใจหลุดเลย ทุกคนใจสลายเลย จากการสูญเสียครั้งนี้ของคณะหมอลำเสียงอีสานค่ะ สี่ โชว์แม่เย็น ดิฉันคิดว่าทุกคนในองค์กรอยากมีส่วนร่วมเต็มที่ คงอยากทำออกมาให้ยิ่งใหญ่ สมกับความรักที่แฟนคลับมอบให้แม่เย็น เพราะฉะนั้นณจุดนี้เราต้องเข้าใจกันนะคะ ความรู้สึกด้านจิตใจสำคัญมากๆค่ะตอนนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะทุกคนเป็นโพสต์ของทางแป้งณัฐธิดานะคะ หรือว่า พี่แป้งหมอลำเสียงอีสาน ก็ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะ พี่แป้งออกมาโพสต์ว่าอย่างไรนะคะ จะพาไปอ่าน พี่แป้งบอกว่าเรื่องของความรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องที่จะอธิบายให้ใครฟังแล้วจะเข้าใจได้ง่ายๆ เพราะคนเราต่างยืนอยู่คนละจุด คิดกันคนละอย่าง ทุกความรู้สึกที่แตกต่างมันสลาย มันต้องใช้เวลา อย่าไปเยียวยาและประกอบขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือ อย่านะคะ คือการเยียวยาเนี่ยมันใช้เวลาในการเยียวยาประกอบจิตใจที่มันแตกสลายนี่ขึ้นมาใหม่ ทุกมื้อนี่ออกไปล่ำย่ามใดล่ำกรทีแม่เคยล่ำขึ้นมา มันแค้นอยู่ในอก น้ำตามันไหลผ่าหัวใจ ฉากที่เคยออกด้วยกัน มองไปแล้วไม่มีแม่อยู่ตรงนั้น มันรู้สึกวิววิวแปลกๆ แต่ก็ต้องอดกลั้นไว้เพราะคำว่าหน้าที่ เชื่อว่าทุกคนในวงก็มีความรู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นขอเวลาให้พวกเราหน่อยนะคะ ข่อยฮักเจ้าเด้อแม่เย็นนะคะ เจ้าสั่งตำนานให้คนทางโลกจดจำในนามจักรจันทร์ดาวไพร เป็นยังไงคะทุกคน เข้าใจไหม เข้าใจบอ เข้าใจบอ คือพอคุณพี่แป้งโพสต์ออกไปค่ะ คนก็บอกว่าเนี่ย อ่า ได้ยินแล้วน้ำตาไหล ก่อนลำแม่เย็นนะคะ ที่เคยฟัง พี่แป้งกับย่าวีลำเนี่ย อ่า ผู้ใดได้ยินก็คือ มันเป็นเสียงนั่นไปแล้วนะ คนคือมันจะร้องไห้ มันไม่มีใครมาทดแทนได้อะ อันนี้คือพระเอกไดมอนด์พูด แม่นกก็บอกว่าไห้หลดนั่ง แม่นกพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่า อ่า คนเข้ามาทักทายแล้วก็ส่งกำลังใจเยอะแยะมากมาย ขอเป็นกำลังใจให้ อ่า ขอพูดด้วย ด้วยนามของสาวเนยเองนะคะ จากที่ตามข่าวแม่เย็นมาในช่วงที่ อ่า มีการแบบสิ้นใจไปจนถึงทุกวันนี้ เราก็เห็นข่าวมาพอสมควรค่ะ มันมีคนมาเรียกร้องทำไมไม่มีเมดเล่ ทำไมไม่มีโชว์แม่เย็นล่ะ วงอื่นเขาสูญเสียเขาทำไมทำได้ ทำไมวงเธอทำไม่ได้ แม่เย็นไม่ได้อยู่ในเสียงอีสานแค่ปีเดียวนะคะ แม่เย็นอยู่เสียงอีสานมาสามสิบกว่าปีค่ะทุกคน สามสิบกว่าปีสาวเนยเกิดได้เกือบสองเถื่อ มันครึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะคะสามสิบกว่าปีเนี่ย มันครึ่งชีวิตเลยนะ ครึ่งแบบอยู่กับเสียงอีสานมาตั้งแต่ สมัยบูมมากๆจนถึงทุกวันเนี่ย แล้วใครเขาจะมารับได้โดยเฉพาะแม่นก อนาคตมีแน่เพลงเมดเล่เพลงโชว์แม่เย็น แต่ว่าตอนนี้ขอให้ทุกคนเข้มแข็งก่อน แล้วคุณน่ะอย่าเอาความต้องการของคุณ อย่าเอาความโศกเศร้าของคุณคนอื่นน่ะมาสนอง need ของคุณ สนอง need ของคุณคืออะไร ฉันต้องการ ฉันไม่พอใจฉันโพสต์ ฉันไม่พอใจฉันโพสต์โป๊ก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 เกิดดราม่าค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่เขาอยู่ใกล้ๆนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่มองไปแล้วไม่เห็นน่ะ นี่ขนาดไม่ใช่คนในนะนี่ขนาดเป็นคนนอกแค่นั่งทำข่าวเฉยๆนะ เรายังหดหู่ในการสูญเสียครั้งนี้ เรายังว่าเฮ้ยสมัยนี้น่ะหมอลำที่จะแบบ เป็นดาวได้ขนาดเนี้ย มันน้อยมากนะคะทุกคน อันนี้ขอพูดตรงๆนะ มันน้อยมาก มัน มันบ่มีอีกแล้วอะ มันเจนใหม่ไปแล้วนะ เจนเก่าๆนี่ก็ล้มหายตายจากไปแล้วอะทุกคนเก็ตไหม คนที่มีความสามารถด้านการรำด้านการแสดง ด้านการร้องในขนาด entertain ในขนาดเนี้ย มันไม่มีแล้วอะทุกคน แล้วเสียงอีสานล่ะ บางคนบอกว่าเสียงอีสานจะเอายังไงต่อ ไม่มีแม่เย็นแล้วอะ ก็ต้องสู้ไงคะ บางคนบอกว่าไม่มีแม่เย็นฉันก็จะไม่ดู คุณ ก็ต้องสู้ ต่อไปในอนาคตเข้ามาวงเสียงอีสานขันยังอยู่ในปัจจุบันค่ะทุกคน อนาคต ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า คนเก่าๆก็ต้องล้มหายตายจากไป คุณจะเลิกติดตามไปเลยหรือยังไงอยากให้เข้าใจด้วยนะคะ ในประเด็นนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้นะทุกคนขอให้ทุกคนอ่ะไว้อาลัยแล้วก็ฝากไว้อาลัยคุณแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพด้วยนะคะ